สวัสดีครับ คลิปนี้ผมนำเหรียญแปลกมาให้ชมกันนะครับ เหรียญหนึ่งบาท ปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะครับ อ่า อันนี้เป็นปีหกสี่นะครับ ปกติเหรียญหนึ่งบาทรุ่นใหม่นะครับ ด้านก้อยกับด้านหัวจะสลับกันนะครับ แต่ว่าเหรียญนี้ไม่สลับนะครับ เดี๋ยวผม หาตัวอย่างให้ดูแล้วกันนะครับ <coughs> ปกตินะครับ อ่า นี่นะครับ ปกตินะครับ เหรียญหนึ่งบาทรุ่นใหม่ ในหลวงรัชกาลที่สิบนะครับ หัวกับก้อยจะสลับกันแบบนี้นะครับ ไม่ได้รับซื้อนะครับ นักสะสมเขายังไม่ได้เล่นนะครับ คลิปนี้พอดีผมเจอเหรียญเหรียญหนึ่งนะครับ นี่นะครับ เคลียร์เคลียร์แล้วก็เจอเหรียญหนึ่งนะครับ ที่เคยมี เอฟ ซี ส่งมานะครับ ดูเหรียญนี้นะครับ ด้านก้อยตั้งขึ้น แล้วก็ด้านหัวเป็นลักษณะของการเอ่อเอียงเลยขวางขึ้นไปนะครับ เดี๋ยวดูอีกครั้งหนึ่งนะครับ ตั้งด้านก้อยขึ้นนะครับ แล้วก็หมุน อ่า แบบนี้เป็นเหรียญที่มีราคาเกินหน้าเหรียญนะครับ แบบปกติ นี่นะครับ ก้อยกับหัวสลับกันนะครับ ยังไม่ได้รับนะครับ อ่า เดี๋ยวอันนี้เสียบไม้ให้ดูดีกว่านะครับ ให้ดูกันชัดๆเลยนะครับ จะได้เข้าใจแล้วก็ไปลองสังเกตกันนะครับ อ่า สักครู่นะครับ จะได้ดูกันชัดๆนะครับ นี่ใช้ไม้หนีบหรือว่าใช้ไม้เสียบหรือว่าเพื่อนๆจะใช้ไม้หนีบผ้าหนีบก็ได้นะครับ เราตั้งเหรียญด้านก้อยขึ้น แล้วเราหมุน เห็นไหมครับ เหรียญนี้เป็นเหรียญผิดพลาดจากการผลิตนะครับ เหรียญแบบนี้เป็นเหรียญที่มีราคานะครับ แต่ว่า หลักๆแล้วตอนเนี้ยถ้าเกิดว่าจะเป็นเหรียญที่ขายง่ายก็คือจะต้องเป็นพระเศียรตรงนะครับ อันนี้ก็พระเศียรเอียงเลยขวางขึ้นไปนะครับ ก็ประมาณหลักร้อยต้นๆนะครับ ผมเน้นรับซื้อพระเศียรตรงนะครับ ถ้าใครมีพระเศียรตรงรุ่นนี้รับซื้อเริ่มต้นที่เหรียญละห้าร้อยบาทนะครับ